อบอุ่น จะ ยิ้มหวานยังก้า <laughs> เอามาเอาตัวนี้เร็วมามาเร็ว เนี่ยเนี่ยตัวอะไรอะเร็วเร็วมาคานมาเอานี่ลูกมา มาเร็วมามามา เร็วเร็วคานมาเร็วเร็ว อะคืบมาคืบมาอะยงเยยงยกอะ อะยงเยยงยกอะ <laughs> เอออบอ้วนนั่นแหละครับหืม อ่ะเร็ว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 มาหาแม่โอเร็วไอ้ยา <laughs> คว่ำไปเลยเอียงกระเทเล่เลย เอียงกระเทเล่เลยขอได้ไหมเนี่ยขอได้ไหมเนี่ยผ้าเนี่ยหืม หืมขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมเอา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 แขนมาด้วยเอา เร็วมาหานี่มามานี่เร็วลูกมา เร็วโอ้ ฮะแข็งแรงอันนั้นนั่นนั่นนั่น อันนั้นอันลูกคืบมาคืบมา คืบมาคืบมา โอ้ยโย อะคืบมาคืบมา เร็วเร็วมาหากระต่ายน้อยเร็ว เร็วลูก เอามาเร็วมาเอาไหมเอาไหมเอากระต่ายน้อยไหม เอาป่ะครับเร็วเร็วเนี่ยตุ๊กตาลูกอ่ะเออ เอาไหมเอาไหมอืมอืม อืมกระดึบกระดึบมาแล้ว กระดึบกระดึบมาแล้วเอาไปนู่นแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วกระดึบกระดึบไปไหนแล้ว มาแล้ว เอาเอาไปแล้ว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  เอาไงดีอบอุ่นเอาไงดี อบอุ่นเอาไงดีครับตาเอ๋ เอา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 โกงก้นแล้วเอาเอาเอา เอาเอาเอา เอาดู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 ทำท่าสิจะคานแล้วใช่ไหม อบอุ่นจะคานแล้วใช่ไหมครับ หนู นั่นไปเล่นห่อแพมเพิร์สอีกอัน ดูดูความสนของคน ดูความสนของคน ดูดู ดูความสนของคน ดูความสนของคน ดูดูยังสนไม่เลิก ยังสนไม่เลิก แน่ มาทางนี้ลูกของเล่นอยู่นี่ อบอ้วน ไปงับอะไรน่ะ มันเลอะหรือเปล่า ไม่เอา นั่น ไม่ได้อันนี้ก็เอาอันนู้นดูดูดู ดูเด็กดื้อนั่นดูอืม อืมหรือค้นคุย เละเทะอะ เละหมดแล้วอบอุ่น หนู อ้วน อบอ้วนไม่เอามาทางนี้ มาทางนี้ดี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 อะดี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 เร็วมาทางนี้ลูกหันมาทางนี้ ไม่เอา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 นั่นไม่เคยเชื่อเลย ดูเอากลับไปใหม่เอา เอากลับไปใหม่เอาจะเหลืออะไรลูก หืมเอาเอา เอา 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 เดี๋ยว